ชีวิตที่ห่างจากคำสอนของพระพุทธเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุนทรีนาคตรีทศค่ะเป็นตัวแทนจาก
จึงเป็นชีวิตที่อันตรายนะ
อำเภอศรีธาตุค่ะ
ยังชื่อว่า
สิ่งที่ได้รับ
เป็นผู้ประมาทอยู่
แล้วประโยชน์ที่ได้จากโครงการอุบา
และชีวิตก็ยังไม่ปลอดภัย
อุบาสก แก้วอุบาสิกาแก้วก็คือ
บางท่านเป็นชาวพุทธ
อย่างน้อยเราก็
แต่ก็ไม่รู้จักวัฒนธรรมชาวพุทธ
จะได้ ละจากหน้าที่ภาระการงานทางโลกอะค่ะ
ว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
มารับบุญ
จึงจะได้ชื่อว่าเป็นพุทธมามกะ
เป็นการพัก
หรือเป็นพุทธศาสนิกชนที่สมบูรณ์
พักกาย หยุดใจค่ะ
แต่หลายท่านก็
เพื่อที่จะมารับศีลสมาธิภาวนานะคะ
รักษาศีล เจริญภาวนากันเป็นประจำ
เป็นการเติมบุญนะคะ สิ่งที่ประทับใจในโครงการนี้ก็คือ
ทำบุญตักบาตร หรือถวายสังฆทานแต่ละครั้ง
อย่างน้อยตั้งแต่เข้ามานะคะ เพราะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
ก็ทำด้วยความเคารพ
อุปสรรคก็คือเยอะมากเลยนะคะ
เลื่อมใส ให้ทานเพราะรู้ว่า
ตั้งแต่ฝน <laughs> คือ คือคือฝนก็คือเป็นอุปสรรคของเราละ
พระสงฆ์นั้น เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศของชาวโลก
แต่เราก็สามารถที่จะมาตั้งใจที่จะมาโครงการนี้ค่ะ
ท่านยังมีเหตุมาเยี่ยม ทายของสัตบุรุษกันบ้าง
ในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้นะคะ ในโครงการอุบาสก
ว่าท่านทำอย่างไรบ้าง
แก้วอุบาสิกาแก้วนะคะ
ท่านจะให้
ส่วนหนึ่งก็คือเราจะได้มาอยู่ร่วมกันร่วมกันทำความดีอะค่ะ
ไม่ได้ให้ทานเพราะเห็นแก่หน้า บังคับให้ทำ
ความตั้งใจในการ
แต่กลับให้ความนอบน้อม
ไปกฐินสามหมื่นวัดในครั้งนี้นะคะ
ต่อผู้ที่มารับทานของ
กฐินสามหมื่นวัด
สัตบุรุษ ท่านจะให้ทานโดยการอันควร
ดูแล้ว เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะคะเพราะว่า
ดูช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม
มันจะคือจะเป็นแค่ห้วงเวลา
ว่าช่วงไหนจะถวายภัตตาหาร
ห้วงเวลาหนึ่งแค่หนึ่งเดือน และปีก็
ช่วงไหนควรถวายน้ำปานะ
หนึ่งปีเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียว
ช่วงไหนควรถวายผ้าไตรจีวร
แล้วก็อย่าง คือ ตามประเพณีของวัฒนธรรมไทย
เครื่องสมณะบริขาร
ตามไอ้ของศาสนาพุทธก็คือ
ที่เหมาะต่อสมณะบริโภค
จะต้องมีพระ จำพรรษา
สัตบุรุษผู้ให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ได้บุญเป็นหลัก
คือห้ารูป เราในฐานะของลูกหลวงพ่อ
และประการสุดท้าย
ในปฏิฐานของของหลวงพ่อก็คือที่
สัตบุรุษ จะให้ทานโดยไม่ประชดตนและผู้อื่น
อยากจะให้อยากทอดกฐินสามหมื่นวัดเนี่ย
คือ ตัวเองก็ไม่เดือดร้อน
มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราอะค่ะ
เพราะให้แล้วก็ไม่คิดอยากจะเอาคืน
เราในฐานะลูกเราอยากจะร่วม อย่างน้อยก็เป็นแค่เราก็เป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะมีส่วนร่วมในปณิธานของหลวงพ่อ
กลับใจเหมือนตายจาก ผู้รับก็สบายใจ มีความสุขใจที่ได้มารับทานจากเรา
ซึ่งเป็นในวาระของที่หลวงพ่อ มีอายุ แปดสิบ พรรษา
เลื่อมใส
ค่ะหนูขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่จัดโครงการดีๆให้
ประกอบด้วยผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ลูกๆนะคะ
ดึงดูดตาดึงดูดใจ
เพราะว่าครั้งหนึ่ง
แก่ผู้ที่ได้พบเห็นนี่นะ
ครั้งหนึ่งในชีวิต เราก็อยากจะมา
นี่ก็เป็นผลที่
ร่วมโครงการแล้วก็
ให้ทานโดยศรัทธา
ในฐานะที่หลวงพ่ออายุแปดสิบปี
ครั้นให้ทานโดยเคารพแล้ว
หนูก็อยากจะ
ผลนั้น
ร่วมบุญกับหลวงพ่อค่ะ
รวยให้เป็น
ที่ว่าหลวงพ่อมีความตั้งใจให้ลูกๆ
ทรัพย์มาก
จัดโครงการให้ลูกๆ
มีโภคะมาก
ขอให้หลวงพ่อ
รับใช้หรือคนงาน
มีอายุ
เป็นผู้เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงสดับรับคำสั่ง
ยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรง ได้เป็น
ตั้งใจใคร่รู้
หลวงพ่อเป็นต้นบุญต้นแบบให้ลูกที่ดีที่สุดละค่ะ
ภรรยาสามีนั้นไม่นอกใจซึ่งกันและกัน
หนูปลื้ม ปลื้มมาก <laughs>
ข้าทาส บริพารก็ไม่คดโกง